สวัสดีแฟนเพจ ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับผมป้อมมานอมนะครับตอนนี้รายงานออกจากถนนพระราม2นะครับ ขาเข้านะครับกมที่4+800นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ สภาพการจราจรนะครับก็ รถก็ มีจำนวนเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตามป้อมมานอมนะครับที่ไลฟ์ทุกครั้งนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามผมทุกครั้งนะครับที่ผมมาไลฟ์สดนะครับก็ใช้วาจาสุภาพนะครับอย่าไปด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอันนี้ ไม่ทำกันนะครับแบบนี้ก็ ขอฝากนะครับทุกครั้งที่ป้อมประนอมลงมาไลฟ์ทุกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับแฟนเพจนะครับด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับและเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ด่านนะครับ ด่านควันดำเนี่ยแก้ไขปัญหาอย่างไรให้ประชาชนนะครับเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพนะครับก็เห็น นานแล้วนะครับการแก้ปัญหามันแก้ได้จริงหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าแบบแผนเราก็ไม่รู้ สิ่งที่เรารู้นะครับคือตำรวจนะครับ จราจรกลางนะครับชอบ ด่านควันดำมากนะครับ ไม่รู้ว่า เขาเนี่ยสอบมาเป็นตำรวจนะครับเพื่อทำสิ่งนี้หรือหลายสิ่งนะครับอันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่ผมเห็นนะครับ ก็ตั้งด่านควันดำแบบนี้ เห็นเป็นประจำนะครับแต่ก็ไม่ทุกวันบางครั้งเขาก็ย้ายไป ที่จุดอื่นบ้างนะครับ อย่างท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าเห็นไหมครับเหมือนผมไหม <laughs> ก็เยอะมากนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ ทุกคนอาจจะไม่ชอบหรือบางคนอาจจะชอบเพราะว่า เรื่อง ค่า PM 2.5 เนี่ย ผมว่านะในความคิดส่วนตัวผมนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับรถนะครับบางครั้งอ่ะ ฝุ่นมาจากหลายสิ่งหลายอย่างนะอันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างนะครับมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะครับ มันก็ มีส่วนนะ อย่างสมมุติว่ารถออกจากต่างจังหวัดใช่ไหมออกจากต่างจังหวัดเนี่ยก็คือ ประมาณปีใหม่หรือสงกรานต์อย่างเงี้ย ค่า PM มันก็ไม่ได้ลดน้อยลงนะครับขนาดรถหายออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครนะออกเยอะแต่ PM 2.5 ก็ยังอยู่นะครับ แล้วให้ตำรวจมาตั้งด่านแบบนี้ไม่รู้ว่ามันแก้ปัญหาได้ไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม <laughs> มันแก้ได้ไหมครับ ในส่วนตัวผมว่าแก้ลำบากนะครับ ดูนะครับช็อตเด็ดนะครับแบบนี้นะครับ อันตรายไหมครับเห็นไหมยืนโดกันอยู่แบบนั้นนะครับคุณดูนะครับ จราจรสองนายนะครับกลวยไม่มีนะครับดูครับอันตรายไหมครับผมว่าอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมก็อยู่ตรงนี้ประมาณ100 เมตรนะครับ อาจจะเกิน100 เมตร200 เมตรนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิด ประชาชนนะครับชนตายขึ้นมาเนี่ยครับผมว่าใครจะเดือดร้อนนะครับคุณไปยืนอยู่แบบกลางถนนแบบนั้นนะครับไม่มีกลวยนะครับคุณอยู่ในช่องเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมว่า ตำรวจนะครับไปยืนอยู่ช่อง2นะครับ ช่องที่2นะครับมันอันตรายมากนะครับคุณมายืนอยู่ตรงนี้ ยังไงก็มีรถหลุดเข้ามานะครับ คุณได้แน่นอนครับคุณได้แน่นอนแต่ชีวิตนะครับ ชีวิตคุณมีค่านะครับ ลูกเมียของท่านนะครับ ก็รอท่านอยู่นะครับอยู่ที่บ้านนะครับโดนรถชนตายมานะครับ การจราจรนะครับจาก แสมดำมานะครับรถก็ เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับมีด่านนะครับมีด่านมาตั้งอยู่จุดนี้รถมันก็เบี่ยงออกนะครับ มันก็ทำให้จราจรก็ไม่ค่อย คล่องตัวเท่าไหร่แต่ก็พอได้ครับก็พอได้ ก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ผ่านมาในกมที่4+800ขาเข้านะครับ ก็เห็นเจ้าหน้าที่ก็ชะลอบ้างนะครับ ก็ชะลอนะครับเดี๋ยวไปชนเจ้าหน้าที่เอาเดี๋ยวคุณก็เดือดร้อนเอานะครับ คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับอย่าไปกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวโดนฟ้องนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ชอบเหมือนกันว่า อาจจะไปกล่าวหาเขานะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนๆนะครับ สมาชิกนะครับทุกๆท่านนะครับ การจราจรตอนนี้นะครับ 11:30 น.นะครับด้านขาออกนะครับ หน้าโลตัสพระราม2ตรงนี้นะครับ ก็มีการชะลอตัวนะครับเพราะว่ารถจะไปเบี่ยงใช้ เส้นบางแคนะครับออกอำเภอพระประแดงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ รถตอนนี้สะสมยาวนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับวันทำงานวันแรกนะครับรถอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ด้านขาเข้าก็ เยอะเหมือนกันครับ แต่ก็พอได้ครับพอได้ นี่ครับ PM 2.5 เนี่ยมันสร้างผลกระทบ หรือจะ มีประโยชน์ต่อใครบางคนอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่ามีประโยชน์ต่อใครบางคนหรือ คนบางกลุ่ม ชอบก็ได้นะครับ PM 2.5 นะครับคนบางกลุ่มอาจจะชอบนะครับแต่ประชาชนอาจจะไม่ชอบนะครับ อาจจะมีคนบางกลุ่มผมไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่ชอบ PM 2.5 นะครับ เพื่อจะเป็น จะได้มาตั้งด่านนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาครับเป็นหน้าที่ของเขานะครับ นี่ครับ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดนะครับ ก็ทุกคนก็ ช่วยๆกันนะครับ แต่ไม่ว่านะครับ โควิดจะระบาดหนักขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมนะครับลงมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับดูทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะโรคระบาดหนักขนาดไหนนะครับก็เห็นเจ้าหน้าที่นะครับ จราจรกลางนะครับมาตั้งด่านก็ไม่รู้ว่า ท่านกลัวหรือไม่นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะครับก็มาเห็นอยู่แบบนี้ประจำครับ ถนนพระราม2เนี่ยแต่ก็ไม่ทุกวันนะครับ ก็มานั่งกันเขียนแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่10มกราคม2565ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:35 น.นะครับ คิดถึงทุกท่านนะครับ จะเป็นไลฟ์แรกนะครับที่ผมมาลงด่านนะครับไลฟ์อีก จริงๆเป็นไลฟ์ที่2ก็ได้แต่เป็นไลฟ์แรกที่ผมลงด่านนะครับวันนี้อาจจะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับผมก็มาขอเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ด้านการจราจรนะครับให้พี่น้องประชาชนคนทางบ้านนะครับที่เข้ามารับชมเพจนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ขอกราบนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ เพราะว่าอาจ จะเก่าไปแล้ว <laughs> ผมก็ขอกราบสวัสดีที่มารับชมผมนะครับป้อมประนอมไลฟ์นะครับเป็นไลฟ์แรกนะครับที่ลงด่านนะครับให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศด่านนะครับ และบรรยากาศ การจราจรของกรุงเทพมหานครนะครับถนนพระราม2นะครับ ผมว่าจราจรนะครับถ้าจะขยันขนาดนี้นะครับผมว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองนะครับ ตั้งเป็น ด่านดีไหมด่านแบบ ยังไงล่ะ ทุกครั้งที่ผมบอกนะครับ ผมว่าตั้งเหมือนด่านช่างอ่ะ พี่น้องว่าดีไหม <laughs> หรือมีความคิดยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ตั้งด่านแบบ เหมือนรถจะเข้าในเมืองใช่ไหมวิ่งเข้าไปเลย เหมือนด่านช่างครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งทำไมผมชอบนะ มันจะไม่สร้างปัญหาการจราจรแบบนี้นะครับมันจะไม่สร้างปัญหาการจราจรและเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับ มันจะไม่ได้สร้างปัญหาเกี่ยวกับการที่ท่านเอากลวยมาวางไว้แบบนี้นะครับเพราะว่ารถที่สัญจรไปมาเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะไปเร็วๆนะครับไม่ใช่ว่ามาติดนะครับแบบนี้หรือ ผมไม่ได้บอกว่า ขนส่งไม่มีน้ำยานะครับมันดูไม่ดีถ้าบอกแบบนี้ ผมไม่อยากไปกล่าวหามันดูไม่ดี ว่าไม่มีน้ำยามันไม่ใช่นะ อย่าไปพูดแบบนี้นะครับว่าขนส่งไม่มีน้ำยาว่าทำไมรถควันดำทำไมหลุดรอดออกมานะครับ ผมว่าตลอนะครับอย่างตลอเนี่ยออกกฎหมายออกมาใหม่เลยหรือกฎระเบียบก็ได้นะครับ รถดีเซล ไปตลอไม่ได้แบบนี้นะอีกความคิดหนึ่งนะครับเปลี่ยนกฎหมายไปเลยรถตลอที่รถใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะ วิ่งเข้าไปเลยขนส่งโดยเฉพาะนะครับอย่าไปตรวจตลอ ผมไม่ได้บอกว่าตลอไม่ดีนะ ผมไม่ได้บอกนะครับ ก็มีตำรวจบางนายนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอยู่จุดนี้นะ บอกว่า อ่ะ ประชาชนเนี่ยไปตรวจตลอ ประชาชนไปตรวจตลอเขาตรวจมา ไม่รู้อะ บางทีเขา จะบอกว่าไม่ผ่านแต่เขาก็ให้ผ่านแบบนี้นะแต่ผมไม่ได้บอกว่าตลอไหนนะอันนี้ผมไม่ได้บอกตลอไหนนะเดี๋ยวเพราะว่าตลอดีๆเขาก็มีนะครับ ตลอดีๆก็มีนะครับอันนี้ผมไม่ไปพาดพิงตลอที่ไหนนะครับ แต่ผมขออยากให้เปลี่ยนไปเลยตลอไม่ต้องตรวจเครื่องยนต์ดีเซลเพราะว่าตรวจออกมา เขาก็ มันจะมีปัญหาครับ ไม่พอ ประชาชนเสียเงินไม่พอก็ต้องมาเจอเจ้าหน้าที่มาเสียตังค์อีกทีละ 1,000 บาท ทีละ 1,000 บาท ภาษีก็เสียนะครับ <coughs> ผมจริงๆผมไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่ารถผมใช้น้ำมันเบนซิน แต่คนที่เขาเดือดร้อนนะครับผู้ประกอบการหรืออะไรเนี่ยครับ มันเดือดร้อนเพราะว่าทีละพันทีละพันมันก็โอ้โห ก็เอาเรื่องอยู่นะ ดูครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเรียกรถแล้วครับแต่นานเรียก ดูนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ คุณคิดว่าเนี่ย วันหนึ่งเขาจะได้กี่พันบาทนะครับ วันคน1,000ต่อคันนะครับโอ้โหเยอะมาก <laughs> ท่านผู้ชมเยอะมากผมบอกเลย ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วย ท่านคงทำงานเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะว่าแดดแรงนะครับ ยุบดีไหมครับ ท่านผู้ชม ผมว่า ไม่ต้องให้ขนส่งตรวจเครื่องยนต์ดีเซลจะดีไหมครับ ถ้าผมเป็นสสนะ <laughs> ผมแก้เลยนะ ผมจะเสนอเลย คือขนส่งผมไม่ให้ตรวจผมจะไม่ให้ตรวจ อันนี้สมมุตินะ สมมุติถ้าผมเป็นสสนะแต่ผมไม่เป็นหรอก <laughs> สมมุติว่าผมเป็นสสผมจะบอกให้ รถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ผมให้หน่วยงานเนี่ย คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมาเลย ตรวจเฉพาะควันดำครับ ภาษี ถ้าเป็นภาษีเหรอ เอาไปขนส่ง ให้ผ่านหลักเกณฑ์การตรวจของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไอขนส่งเนี่ยไม่ต้องยุบ คุณไม่ต้องตรวจเลยเพราะว่าคุณตรวจยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มาตรวจอยู่ดี <coughs> ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เขาก็ตรวจอยู่ดีก็ให้มันจบอยู่ที่ตำรวจเลยไม่ต้องเอาไปตรวจตลอ.ยกเลิกไปหมดเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกองกำกับการ5นี่เก่งกันมาก การตรวจควันดำเนี่ยก็ยอมรับนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะ เขาอาจจะไม่ได้เรียนแบบ วิศวกรมานะครับเขาเป็นตำรวจแต่เขาก็เก่ง เห็นไหมเขาก็เก่งกันแบบนี้ให้เขาทำงานเลยดีไหมครับท่านผู้ชม เปลี่ยนกันเลย ประชาชนจะไม่ได้เดือดร้อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้รถใช้ถนนผมก็ต้องการ ที่จะใช้ถนนหนทางที่จะสะดวกสบายนะครับ ท่านผู้ชมล่ะอยากสะดวกสบายเหมือนผมไหม <laughs> ถ้าอยากสะดวกสบายก็คนละแชร์นะครับไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านกำลังดำรงตำแหน่งอยู่ณตอนนี้นะครับเปลี่ยนเหมือนผมว่าจะดีไหม มันจะไม่ได้ไปเดือดร้อนประชาชนที่คนสัญจรไปมาแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้เดือดร้อน ผมรู้ว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ เจ้าหน้าที่ถามว่ามีไหมคนละคันอ่ะเปอร์เซ็นต์อ่ะ เปอร์เซ็นต์รางวัลนำจับอ่ะมีไหม ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นประโยชน์นะต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับรางวัลนำจับนะครับ ผมว่ายกเลิกไปเลย เงินรางวัลนำจับก็ช่างนะครับเอาเข้าหลวงหมดทุกบาททุกสตางค์เลยครับขอให้ท่านขยันแบบนี้ต่อไปนะครับบทออกหมด มันจะไม่ได้เป็นปัญหาให้สังคมนะครับหรือประชาชนที่คนสัญจรนะครับผมก็เสียภาษีนะครับเดือนปีหนึ่งนะครับ ไม่น้อยบาทนะครับทุกคนก็อาจจะเยอะกว่าผมอีกนะครับก็อยากใช้รถใช้ถนนให้มันปลอดภัยสบายนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ลำบากอยู่แล้วนะครับเข้าไปเสียภาษีอยู่ที่ขนส่งมันก็เยอะอยู่แล้ว มาเสียอีกอยู่ที่นี่อีก สมมุติว่า พี่น้องประชาชนนะครับไปตรวจควันดำเนี่ยอาทิตย์หนึ่งมาเจออีกก็คุณใช้งานไปแล้วถามว่าโดนไหมโดนครับไม่เหลือครับ คุณจะไปต่อภาษียังไงนะครับ <coughs> สมมุติว่า อาทิตย์หนึ่ง คุณไปต่อประมาณอาทิตย์หนึ่งมาเจอแบบนี้นะครับมาเจอแบบนี้คุณก็ต้องโดนอีกเพราะว่าคุณใช้รถแล้วไงมันดำแล้วไงไม่จบไม่จบไม่สิ้นนะครับปัญหาแบบนี้เป็นที่โอ้ อยู่กับเมืองไทยมา นานแล้วนมนานแล้ว ไม่รู้ว่านายกคนไหนจะมาแก้ไขเรื่องแบบนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ ไม่มีอะไรละ ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เอาภาพบรรยากาศมา ด่านเมืองไทยของเรานะครับที่เห็นเป็นประจำก็คือด่านควันดำกองกำกับการหน้าครับเก่งมากครับเยี่ยมนะครับสวัสดี นายตำรวจดีๆนะครับ ทุกท่านนะครับที่กองกำกับการ5ครับก็หลายท่านนะครับผมไม่ได้ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แวะไปเยี่ยมพวกท่านนะ เอามาเป็นมุมสูงให้ท่านผู้ชมดูนะครับทางบ้าน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามป้อมพนอมนะครับไลฟ์ทุกครั้งนะครับอย่าด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอันนี้ขอฝากอีกครั้งหนึ่งอย่าด่าใครด่าก็ลบ ผมไม่ลบนะเพราะว่ามันเยอะมาก โอเคครับรัก ทุกท่านนะครับคิดถึงทุกคนนะครับผมป้อมพนอมนะครับรายงานนะครับสวัสดีครับ